สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งน้ำใสกันค่ะ เมนูง่ายๆ แต่ก็อร่อยล้ำเลิศเลยค่ะ เมนูนี้ซดน้ำร้อนๆนะอร่อยมากเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากต้มน้ำ1 ลิตรนะคะ ใส่ผงปรุงรสกับเกลืออย่างละครึ่งช้อนชา แล้วก็เครื่องต้มยำ1ชุดนะคะ หอมหัวใหญ่1ลูก รากผักชี3ราก มะเขือเทศ1ลูกใหญ่ๆค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดฟาง150 กรัมค่ะ ใส่ผักชีใบเลื่อยกับต้นหอมอย่างละต้น แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะ250 กรัมค่ะ แล้วก็รอจนน้ำเดือดแล้วค่อยเขาคนเขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะคนเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็พอว่าประมาณเนี้ยสุกไม่ต้องสุกมากนะ เราจะปรุงรสกันค่ะ ด้วยน้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะพริกทุบๆนะคะ สัก2ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ4ช้อนโต๊ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปรุงรสปรับได้ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นไฟกลางนะ แล้วก็คนเขาสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขากลับมาเดือดอีกครั้งค่ะ พอเขาเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ผักชีลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เวลาทานนี่ก็จะอร่อยมากเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้มยำกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสก็จะเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ